ดวงชะตา สิบสอง ราศี เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ราศีเมษ Aries ผู้บุกเบิกแห่งยุคสมัยใหม่ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึง สิบเก้า เมษายน ภาพรวมชะตาชีวิต เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถือเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีสำหรับชาวราศีเมษ ช่วงต้นเดือนท่านจะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของเรือนกัมมะ เรือนที่ สิบ อย่างหนักหน่วง ดาวหลายดวงกระจุกตัวในราศีมังกร ส่งผลให้ภาระหน้าที่และความรับผิดชอบเป็นธีมหลัก แต่เมื่อเข้าสู่ปลายเดือน การย้ายราศีของดาวเนปจูนเข้าสู่ราศีเมษ จะทำหน้าที่เหมือนการเปิดประตูมิติทางจิตวิญญาณ ท่านจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนผ่านของตัวตน หรือ identity shift อย่างรุนแรง จากนักรบผู้โดดเดี่ยว สู่นักรบทางจิตวิญญาณ การงาน Career and Profession ในปักแรกของเดือน อิทธิพลของดาวพุธในราศีมังกร กระตุ้นให้ท่านต้องวางแผนกลยุทธ์อย่างรัดกุม การทำงานต้องเน้นความเป็นมืออาชีพและระเบียบวินัยสูงสุด ผู้ใหญ่หรือเจ้านายจะจับตามองผลงานของท่านเป็นพิเศษ หากท่านทำงานในองค์กรใหญ่ โครงสร้างหรือราชการ ช่วงนี้เป็นเวลาแห่งการสร้างผลงานเพื่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่เมื่อดาวอังคาร ดาวประจำตัวของท่านย้ายเข้าสู่ราศีกุม ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม รูปแบบการทำงานจะเปลี่ยนไป ท่านจะต้องพึ่งพาเครือข่าย หรือ networking มากขึ้น การทำงานแบบฉายเดี่ยวจะเริ่มติดขัด การทำงานเป็นทีมและการใช้นวัตกรรมใหม่ๆ จะเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ การเงิน Finance and Wealth สภาวะทางการเงินมีความสัมพันธ์โดยตรงกับความก้าวหน้าทางอาชีพ การลงทุนในช่วงต้นเดือนควรเน้นความเสี่ยงต่ำ และมีความมั่นคงสูง เช่น อสังหาริมทรัพย์ หรือพันธบัตรรัฐบาล ตามอิทธิพลของราศีมังกร อย่างไรก็ตาม เมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม โอกาสทางการเงินจะมาจากช่องทางออนไลน์ แพลตฟอร์มดิจิทัล หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี อาจมีโชคลาภจากการเข้าสังคม หรือเพื่อนฝูงแนะนำช่องทางทำเงินใหม่ๆให้ ความรัก Love and Relationships คนโสด ช่วงต้นเดือนท่านแทบจะไม่มีเวลาให้กับเรื่องส่วนตัว เนื่องจากภาระงานที่รัดตัว แต่ความรักอาจก่อตัวขึ้นในที่ทำงาน หรือผ่านการแนะนำของผู้ใหญ่ที่เคารพ เมื่อเข้าสู่ช่วงปลายเดือน เสน่ห์ของท่านจะเปลี่ยนไปในทางที่ดูเข้าถึงได้ง่ายและเป็นกันเองมากขึ้น ท่านมีเกณฑ์จะได้พบรักผ่านแอปพลิเคชัน หรือในงานสังสรรค์รวมกลุ่มเพื่อน คนมีคู่ จันทร์เพ็ญในราศีกรกฎวันที่ สาม มกราคม จะส่งผลกระทบต่อเรือนพันธุ หรือบ้านและครอบครัวของท่าน อาจเกิดความตึงเครียดระหว่างเวลางานกับเวลาครอบครัว คู่ครองอาจเรียกร้องความสนใจหรือความมั่นคงทางอารมณ์ ท่านจำเป็นต้องจัดสรรเวลาหรือ work-life balance ให้ดี มิฉะนั้นอาจเกิดปากเสียงรุนแรงได้ จุดเด่นและจุดอ่อน จุดเด่น ความมุ่งมั่นทะเยอทะยานที่ไร้ขีดจำกัด พลังงานในการเอาชนะอุปสรรค และความเป็นผู้นำที่เด็ดขาดในช่วงวิกฤต จุดอ่อน ความเครียดสะสมที่อาจส่งผลต่อสุขภาพ ความใจร้อนด่วนได้ในช่วงปลายเดือน และการมองข้ามความรู้สึกของคนรอบข้างเพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย สิ่งที่ควรระวัง Cautions ระวังปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับกระดูก ฟัน และผิวหนัง ซึ่งเป็นอิทธิพลของดาวเสาร์และราศีมังกร นอกจากนี้ การที่ดาวเนปจูนย้ายเข้าทับลัคนาในช่วงปลายเดือน อาจทำให้ท่านเกิดความสับสนในตัวเอง หรือมองโลกในแง่ดีเกินจริงจนถูกหลอกลวงได้ง่ายขึ้น คำแนะนำและการปรับแก้ไข Advice ใช้เวลาในช่วงสองสัปดาห์แรกของเดือน ในการจัดระเบียบชีวิต และวางรากฐานให้มั่นคง เมื่อเข้าสู่ช่วงปลายเดือนที่กระแสพลังงานเปลี่ยนเป็นธาตุลมและไฟ ให้ท่านเปิดรับสิ่งใหม่ๆ แต่อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเรื่องใหญ่ที่เกี่ยวกับภาพลักษณ์ของตนเอง เช่นการศัลยกรรม เพราะผลลัพธ์อาจไม่เป็นไปตามที่คาดหวังจากฤทธิ์ของดาวเนปจูน หลักการทำบุญเสริมดวง Merit Making หลักการเสริมความมั่นคงและบารมี สถานที่ สักการะศาลหลักเมือง หรือพระบรมราชานุสาวรีย์กษัตริย์นักรบ เพื่อเสริมพลังอำนาจ สิ่งของ บริจาควัสดุก่อสร้าง อิฐ หิน ปูน ทราย ให้แก่วัดหรือโรงเรียนที่กำลังก่อสร้าง เพื่อแก้เคล็ดเรื่องความหนักเหนื่อย และสร้างฐานที่มั่นคง เลขมงคลและโชคลาภ เลขมงคล หนึ่ง เก้า สิบ ยี่สิบแปด โชคลาภ การลงทุนในหุ้นกลุ่มก่อสร้าง กลุ่มยานยนต์ และธุรกิจสตาร์ทอัพ บทสรุปภาพรวม Monthly Summary เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการสร้างบ้านแปลงเมืองสำหรับชาวเมษ ท่านกำลังวางเสาเข็มให้กับอนาคตที่จะคงอยู่ไปอีกหลายสิบปี แม้จะเหนื่อยยากในช่วงแรก แต่ผลตอบแทนที่รออยู่นั้นคุ้มค่ามหาศาล ขอให้อดทนและใช้สติปัญญามากกว่าอารมณ์